พายุพระพิรุณขึ้นฝั่งคืนนี้ เหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก พร้อมรับฝนแรง เจาะพื้นที่รับฝนต่อเนื่องวันพรุ่งนี้ ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทย ที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักบางแห่งในค่ำวันนี้และติดตามเส้นทางของพายุพระพิรุณที่จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในค่ำคืนวันนี้จะส่งผลกระทบด้านใดต่อบริเวณประเทศไทยของเราบ้าง และในวันพรุ่งนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใด ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ประกอบกับเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนพบว่าวันนี้มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ส่วนมากในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ ตาก นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม นครราชสีมา ลพบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และกรุงเทพมหานคร โดยมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่ มีฝนตกหนักเป็นจุดเป็นหย่อม ตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในค่ำวันนี้จะเห็นได้ว่าพายุพระพิรุณจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และประเทศจีนตอนล่างในช่วงดึกของค่ำวันนี้ ต่อเนื่องจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ ซึ่งยังคงส่งผลทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ หรือลมประจำฤดูฝน พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังค่อนข้างแรง เป็นเหตุทำให้ในค่ำวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางด้านทิศตะวันออกของภาค ภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออก จากนั้นในวันพรุ่งนี้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งในบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้น เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้นส่วนบริเวณพื้นที่อับฝนหลังแนวเทือกเขาตะนาวศรีในบริเวณภาคกลางอาจจะมีฝนน้อยกว่าพื้นที่อื่นๆ จากนั้นในค่ำของวันพรุ่งนี้ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณขอบชายแดนระหว่างประเทศไทยและสปป.ลาว รวมถึงบริเวณภาคกลางทางด้านทิศตะวันออกและภาคตะวันออก ส่วนพายุโซนร้อนพระพิรุณเมื่อเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งจะอ่อนกำลังลงเป็นเพียงพายุดีเปรสชัน หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง และหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับต่อไป ส่งผลทำให้ลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจะมีกำลังแรงขึ้นหอบนำความชื้นพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน ตาก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส จากแนวโน้มลักษณะอากาศในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในบริเวณภาคตะวันออกอีกด้วย ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลาง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบน คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง แอดมินและทีมงานจึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกท่าน เตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวน โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นบางพื้นที่ พร้อมกันนี้ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ